สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการมรดกไทย ซึ่งออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต และเวลาดีๆที่เราพบกันนี้ก็ประมาณ สามสิบ นาที หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นะครับ คุณผู้ฟังครับเวลาเป็นของมีค่าและเวลาเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนอยากใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ จากเวลาเป็นของมีค่าผมก็นึกถึงเรื่องราวของเวลา ดังนั้นตลอดทั้งสามช่วงของรายการจะพูดถึงเวลานะครับ เริ่มจากมรดกเพลงไทยวันนี้เสนอเพลงคิดถึงทุกเวลา อำนาจของความรักการตกหลุมรักหรือการรักใครสักคนหนึ่ง ความคิดถึงมีพลังมหาศาล คุณผู้ฟังจะได้ทราบเรื่องราวที่น่าสนใจในเพลงคิดถึงทุกเวลานะครับช่วงที่สองมรดกวิถีไทย คุณผู้ฟังครับถ้าย้อนเวลาไปในอดีต วันนี้จะนำคุณผู้ฟังไปทราบประวัติกิจการไปรษณีย์ไทยนะครับ มีวิวัฒนาการอย่างไร ช่วงที่สามมรดกภูมิปัญญาไทยนะครับ วันนี้มีสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการขานเวลาในอดีตของประเทศไทย ซึ่งหลายคนก็อาจจะหลงลืมไปบ้างนะครับ และนี่คือทั้งสามช่วงที่พูดถึงเวลา ซึ่งผมตั้งใจนำมาฝากในวันนี้ตอนนี้คุณผู้ฟังพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญพบกับทั้งสามช่วงของรายการมรดกไทยได้เลยครับ รายการมรดกไทยจัดทำขึ้นเพื่อการศึกษา มิได้หวังผลทางการค้าและเชิงธุรกิจ ขอขอบคุณข้อมูลและเพลงจากแหล่งต่างๆ ที่นำมาประกอบในรายการนี้
มรดกวิถีไทย
คุณผู้ฟังครับก็มาถึงในช่วงมรดกวิถีไทยนะครับ วันนี้จะพาย้อนเวลาไปพูดถึงเรื่องราวของประวัติกิจการไปรษณีย์ไทยนะครับ เล่าคร่าวๆนะครับมีหลายยุคด้วยกัน แต่ยุคที่น่าสนใจก็คือยุคที่หนึ่ง ยุคในเรื่องของการสื่อสารแห่งราชธานีนะครับ คุณผู้ฟังครับจุดเริ่มต้นของการสื่อสารในสมัยก่อนนั้นก็เกิดจากการสร้างเส้นทางคมนาคมแล้วก็เส้นทางการค้า ก็โดยมีการติดต่อข่าวสารกันแบบง่ายๆนะครับ ทั้งผ่านทางพ่อค้าใช้ม้าเร็วจนถึงการจัดตั้งคนเอาไว้ตามเมืองต่างๆ ก็ถือเป็นพัฒนาการการขนส่งข่าวสาร แบบง่ายๆอีกวิธีหนึ่ง แล้วก็ทำอย่างนี้เรื่อยมา จนถึงยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ มาถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งท่านเป็นพระองค์แรกที่สนพระทัยในการเขียนจดหมายโต้ตอบเป็นภาษาอังกฤษ และทรงใช้การไปรษณีย์ในการติดต่อกับประมุข แล้วก็บุคคลทั้งในประเทศและก็นอกประเทศ นับเป็นกุศโลบายที่เฉียบแหลมในการเจริญสัมพันธไมตรีกับมิตรประเทศนะครับ จนสามารถนำรัฐนาวาสยามฝ่าฟันวิกฤตที่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของเหล่าประเทศมหาอำนาจในสมัยนั้นครับ คุณผู้ฟังครับด้วยเหตุนี้กิจการไปรษณีย์ไทยจึงถือกำเนิดในรูปแบบต่างๆ การจัดทำตั๋วสแตมป์สำหรับการส่งหนังสือพิมพ์รายวันภาษาไทยครั้งแรก ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นกิจการไปรษณีย์ภายในกรุงเทพมหานครนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับ และด้วยความสำคัญและก็ประโยชน์ของการส่งข่าวสารนะครับ ทำให้รัฐบาลในสมัยก่อนที่เรียกว่าสยามเนี่ยเตรียมการจัดตั้งกิจการไปรษณีย์ในกรุงเทพนับเป็นการเข้าสู่ยุคของไปรษณีย์อย่างแท้จริง ในยุคที่สองนะครับคุณผู้ฟังเขาเรียกว่าสืบศักดิ์ศรีวิไลในสากล ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือเป็นยุคแรกของการไปรษณีย์ไทยนะครับ ด้วยการจัดตั้งกรมไปรษณีย์ในประเทศไทย แล้วก็มีการผลิตมีสแตมป์ชุดโสรส สแตมป์ก็ถือว่าเป็นสแตมป์ชุดแรกของประเทศ ก็รวมไปถึงการจัดพิมพ์ไปรษณียบัตรครั้งแรก จุดประสงค์ก็คือเพื่อรองรับกิจกรรมไปรษณีย์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นนะครับ กิจการไปรษณีย์ไทยของคนไทยในยุคสมัยนั้นก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอๆ จึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการต่างๆเพื่องานไปรษณีย์ในทุกด้าน ทั้งการเข้าร่วมกลุ่มสหภาพสากลทางไปรษณีย์เพื่อให้สามารถขนส่งแล้วก็แลกเปลี่ยนไปรษณียภัณฑ์กับต่างประเทศได้ ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็เพื่อจัดเตรียมบุคลากรเข้าศึกษา แล้วก็ฝึกงานด้านไปรษณีย์สำหรับเข้าทำงานในกรมไปรษณีย์อย่างมีประสิทธิภาพ ในเวลาต่อมานะครับคุณผู้ฟังก็มีการจัดตั้งโรงเรียนไปรษณีย์แล้วก็คมนาคมขึ้น รวมไปถึงการขยายกิจการไปรษณีย์ด้วยการจัดสร้างที่ทำการไปรษณีย์แห่งที่สองอีกด้วย คุณผู้ฟังครับแม้ว่าเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงใดๆก็ตาม กรมไปรษณีย์ก็ไม่หยุดให้บริการแก่ประชาชน เพราะว่าเล็งเห็นถึงความสำคัญของการติดต่อสื่อสาร ยกตัวอย่างเช่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ กรมไปรษณีย์โทรเลขก็ไม่เคยหยุดทำการเช่นกัน ดังนั้นคุณผู้ฟังครับ ผมจะไล่เรียงลำดับของวิวัฒนาการไปรษณีย์ไทยตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันนะครับ ในปี พ.ศ. สองพัน พันสี่ร้อยยี่สิบสาม กรมหมื่นเสมอใจราช ก็เป็นหัวหมื่นมหาดเล็กวรสิทธิ์ได้ทำหนังสือกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถวายคำแนะนำให้เปิดบริการไปรษณีย์ขึ้นในประเทศไทย โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริเห็นชอบ จึงทรงแต่งตั้งให้สมเด็จเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์นะครับ กรมหลวงภานุพันธ์ วงศ์วรเดช ผู้ทรงมีประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดส่งหนังสือพิมพ์รายวัน ข่าวสารราชการ ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการกรมไปรษณีย์นะครับ เมื่อสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ได้ทรงวางโครงการแล้วก็เตรียมการไว้พร้อมเพื่อเปิดบริการทางด้านไปรษณีย์ ก็ได้ประกาศเปิดรับฝากส่งจดหมายหรือว่าหนังสือเป็นการทดลองในเขตพระนครแล้วก็ธนบุรี โดยเริ่มเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ก็มีที่ทำการณตึกใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนปากคลองโอ่งอ่างด้านทิศเหนือนะครับ ปัจจุบันนี้ถูกรื้อถอนเพื่อใช้สร้างสะพานคู่ขนานกับสะพานพุทธนะครับ ที่ทำการแห่งนี้ก็ใช้เป็นที่ทำการไปรษณีย์สำหรับ จังหวัดพระนครเรียกว่าไปรษณียาคารนะครับ คุณผู้ฟังครับในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เสนาบดี กระทรวงโยธาธิการกราบบังคมทูลเสนอความเห็นชอบว่าราชการของกรมไปรษณีย์แล้วก็ราชการของกรมโทรเลขซึ่ง ตั้งขึ้นก่อนกรมไปรษณีย์แล้วก็เป็นงานในด้านการสื่อสารด้วยกันเนี่ยควรจะรวมกันเป็นหน่วยราชการเดียวกันเพื่อความสะดวก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นเป็นสมควรจึงทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้าให้รวมหน่วยงานทั้งสองเข้าด้วยกันเรียกว่ากรมไปรษณีย์โทรเลขนะครับต่อมาได้ย้ายไปใช้อาคารแล้วก็ที่ดินริมถนนเจริญกรุงเป็นที่ทำการแล้วก็เรียกกันโดยทั่วไปว่าที่ทำการไปรษณีย์กลาง การไปรษณีย์นะครับเป็นบริการสาธารณะจำเป็นจะต้องมีระเบียบมีข้อบังคับเพื่อให้ประชาชนผู้ใช้บริการแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการเนี่ยทราบแล้วก็ถือปฏิบัติ แล้วก็เปิดเป็นไปรษณีย์โทรเลขได้ประมาณสองปีแล้วรัฐบาลจึงได้ตรากฎหมายในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปดเรียกว่าพระราชบัญญัติการไปรษณีย์ไทย จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด คุณผู้ฟังครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้มีการจัดตั้งการสื่อสารแห่งประเทศไทยหรือเราคุ้นเคยกับคำว่ากสทช.นะครับตามพระราชบัญญัติการสื่อสารแห่งประเทศไทย พศสองพันห้า ห้าร้อยสิบเก้า ได้รับมอบกิจการด้านการปฏิบัติการทั้งหมด รวมถึงการให้บริการไปรษณีย์จากไปรษณีย์โทรเลขมาดำเนินการ โดยมีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจ ใช้สถานที่ปฏิบัติการ ณที่การไปรษณีย์กลาง ต่อมาสำนักงานใหญ่นะครับ ก็ย้ายมาอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะ ซึ่งกสทช.ก็ได้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาบริการให้เจริญก้าวหน้ามาโดยตลอด จนเป็นรัฐวิสาหกิจชั้นนำแล้วก็ยิ่งใหญ่มาก มีศักยภาพเครือข่ายระบบ แล้วก็คุณภาพการบริการระดับมาตรฐานสากลนะครับ จากนโยบายรัฐบาลที่ต้องการแปรสภาพรัฐวิสาหกิจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะครับ เพื่อให้การทำงานเทียบเท่าภาคเอกชน ซึ่งกสทช.ก็เป็นหนึ่งในรัฐวิสาหกิจที่ต้องดำเนินการตามนโยบายดังกล่าว โดยเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คณะรัฐมนตรีมีมติให้แปรสภาพกสทช.ตามแผนแม่บทพัฒนากิจการโทรคมนาคม และพระราชบัญญัติทุนรัฐวิสาหกิจ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็แยกกิจการเป็น สอง บริษัทด้วยกัน ก็คือบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด แล้วก็บริษัทกสทช.โทรคมนาคมจำกัดมหาชน ซึ่งจดทะเบียน เป็นบริษัทเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจวิวัฒนาการของไปรษณีย์ไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ของไปรษณีย์ไทย ที่นี่มีเรื่องราวของวิวัฒนาการไปรษณีย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ
มรดกภูมิปัญญาไทย
คุณผู้ฟังครับก็มาถึงในช่วงมรดกภูมิปัญญาไทย พาย้อนเวลาไปในเรื่องของการขานเวลาในไทยในอดีตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกชั่วโมงเรียกเวลาในรูปแบบต่างๆนะครับ ความน่าสนใจก็คือประวัติการขานเวลาในไทยเนี่ยเริ่มมีระบบที่เป็นทางการตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ โดยมีการกำหนดวิธีเรียกเวลาเป็นโมงเป็นทุ่ม และเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะครับ โดยโมงก็มาจากเสียงของฆ้องที่ใช้บอกเวลาตอนกลางวัน แล้วก็ทุ่มเนี่ยนะครับมาจากเสียงกลองที่ใช้บอกเวลาตอนกลางคืน ระบบนี้ได้พัฒนาต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยมีการประกาศใช้คำว่ายาม เพื่อใช้เรียกเวลาในตอนกลางคืนตามคติของบาลีนะครับ คุณผู้ฟังครับการนับเวลาในสมัยโบราณเนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีก็จะนับเวลาตามปรากฏการณ์ของธรรมชาติ คนไทยในสมัยก่อนใช้การสังเกตปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ เช่นการขึ้นลงของดวงอาทิตย์เพื่อกำหนดเวลาอย่างหยาบๆ สัญญาณบอกเวลาใช้อุปกรณ์ตีบอกเวลานะครับ เช่นฆ้องแล้วก็กลอง คราวนี้มาดูคำว่าโมงนะครับ มาจากเสียงฆ้องที่ตีบอกเวลาในตอนกลางวัน ส่วนทุ่มมาจากเสียงกลองที่ตีบอกเวลาในตอนกลางคืน ยามก็เป็นการนับช่วงเวลากลางคืนตามคติบาลี โดยแบ่งเป็นสามยาม ยามละสี่ชั่วโมง หรือสี่ยาม ยามละสามชั่วโมงนะครับ การจัดระบบเวลาในสมัยรัชกาลที่สี่ มีการกำหนดระบบเวลา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกำหนดวิธีการเรียกให้แก่ราษฎรให้เป็นระบบ ก็คือเรียกแบบโมงแล้วก็ทุ่ม เพื่อให้เข้าใจตรงกันครับ โดยมีการประกาศลงราชกิจจานุเบกษา มีการประกาศเรื่องทุ่มโมงแล้วก็ทุ่มยาม ในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้ประชาชนเข้าใจแล้วก็เรียกเวลาได้อย่างถูกต้อง ซึ่งก็น่าสนใจมากนะครับ การพัฒนาระบบเวลาในสมัยรัชกาลที่ห้า ระบบ สิบสอง ชั่วโมง มีการประกาศใช้เรื่องทุ่มยามในสมัยรัชกาลที่ห้า เพื่อให้รายละเอียดของเวลานะครับ เช่นมีความชัดเจน เช่นย่ำรุ่งโมงเช้า ย่ำเที่ยง บ่ายโมง ย่ำค่ำ ทุ่ม แล้วก็ยาม ความแพร่หลายของระบบเวลา ระบบสุริยคติ ก็เริ่มมีการใช้อย่างจริงจังในสมัยนี้ คุณผู้ฟังครับการนับเวลาตามระบบของไทยที่นิยมในปัจจุบัน เรามีคำว่าโมงนะครับ ก็ใช้เรียกเวลาในเวลากลางวัน เช่น หนึ่งโมงเช้าก็คือ เจ็ดนาฬิกา บ่ายโมงก็คือ สิบสามนาฬิกา ส่วนคำว่าทุ่มใช้เรียกเวลาในตอนกลางคืน หกชั่วโมงแรกนะครับ เช่น หนึ่งทุ่มเท่ากับ สิบเก้านาฬิกา ถึง หกทุ่มก็คือ ยี่สิบสี่นาฬิกา ส่วนคำว่าตีใช้เรียกเวลาในกลางคืนหลังเที่ยงคืน เช่นตีหนึ่งก็คือ หนึ่งนาฬิกา ถึงตีหก แต่ความจริงไม่มีใครเรียกตีหกนะครับ ก็คือ หกนาฬิกา ยามใช้เรียกช่วงเวลาในตอนกลางคืน โดยมีรูปแบบการนับที่หลากหลาย แต่โดยทั่วไปมักจะแบ่งเป็น สาม หรือ สี่ ยามนะครับ คุณผู้ฟังครับ ในเรื่องของเวลาคุณค่าของเวลาและก็การรอคอยนะครับ คนไทยให้ความสำคัญกับการรอคอยและการทำงานอย่างมีสติ ไม่เร่งรีบจนเกินไป ซึ่งสะท้อนผ่านสำนวนที่ว่า ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ก็เป็นการเปรียบเทียบว่าการทำงานอย่างค่อยเป็นค่อยไป ด้วยความประณีตและก็รอบคอบ แม้จะใช้เวลา แต่ผลลัพธ์ที่ดีจะดีเยี่ยมและก็คุ้มค่ากับการรอคอย เหมือนกับการค่อยๆตีมีดพร้าอย่างใจเย็น จนได้มีดที่สวยงาม ช้าเป็นการนานเป็นคุณนะครับ มีความหมายคล้ายคลึงกับสำนวนแรก คือการรู้จักรอคอยจังหวะแล้วก็เวลาที่เหมาะสม การไม่ผลีผลามจะส่งผลดีในระยะยาว เวลาที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่บางสถานการณ์ก็ต้องการความใจเย็น คนไทยก็ตระหนักดีว่าเวลาไม่เคยหยุดนิ่ง แล้วก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ดังจะเห็นได้ว่าเรามีสำนวน เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก ก็เป็นสำนวนที่ใช้เพื่อแสดงความรู้สึกว่าช่วงเวลาหนึ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วจนไม่น่าเชื่อ มักใช้เมื่อมองย้อนกลับไปในอดีตนะครับ เวลาและวารีไม่คอยใคร เป็นคำเตือนใจให้ตระหนักว่าทั้งเวลาแล้วก็สายน้ำนั้นไม่เคยหยุดนิ่ง หรือย้อนกลับเพื่อรอใคร จึงควรใช้ทุกช่วงเวลาให้มีคุณค่าที่สุดนะครับ ในส่วนของจังหวะและโอกาสนะครับคุณผู้ฟัง การกระทำที่ถูกที่ถูกเวลาถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการดำเนินชีวิตนะครับ เราก็มีสำนวนที่กล่าวถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะ เช่น เข้าด้ายเข้าเข็ม ก็หมายถึงช่วงเวลาสำคัญหรือช่วงเวลาคับขันที่ต้องตัดสินใจ หรือกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเด็ดขาด หากพลาดพลั้งไปอาจจะทำให้ สิ่งต่างๆทั้งหมดเนี่ยล้มเหลวได้ น้ำขึ้นให้รีบตัก เป็นการสอนให้รู้จักฉกฉวยโอกาสที่ดีเมื่อมาถึง ไม่ปล่อยให้ผ่านไปอย่างน่าเสียดาย เพราะว่าโอกาสดีๆอาจจะไม่ได้มีมาบ่อย ส่วนการกระทำที่ไม่สมควรกับเวลานะครับ คุณผู้ฟังครับนอกจากการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แล้ว ยังมีสำนวนที่กล่าวถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมกับเวลาหรือวัยอันควร ซึ่งก็เป็นการเตือนสติได้เป็นอย่างดีนะครับ เช่น ตื่นแต่ดึกสึกแต่หนุ่ม ก็มีความหมายในเชิงตำหนิ หรือเปรียบเปรยถึงการกระทำที่เร่งรีบจนเกินไป ไม่เหมาะสมกับกาลเทศะ หรือการด่วนตัดสินใจในเรื่องสำคัญ ทั้งที่ยังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอ สำนวนเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างนะครับ แม้จะไม่ได้กล่าวถึงเวลาโดยตรง แต่สำนวนนี้แฝงนัยยะของการทำตามผู้อื่น โดยไม่ไตร่ตรอง ถึงความพร้อมแล้วก็สถานะของตนเอง ผลก็คืออาจจะนำไปสู่การใช้เวลาและทรัพยากรอย่างไม่เหมาะสม คุณผู้ฟังครับ สำนวนไทยเหล่านี้ไม่เป็นเพียงแต่ว่าถ้อยคำที่ไพเราะ แล้วก็มีความฉลาดหลักแหลมคมคายนะครับ แต่ยังเป็นเครื่องมือเตือนใจให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตเกี่ยวข้องกับเวลา ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่ายิ่งของมนุษย์นะครับ คุณผู้ฟังครับเวลาเนี่ยเป็นเรื่องน่าสนใจ เพราะว่าทุกคนมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าใครจะใช้หรือไม่ใช้เวลา เมื่อจบวันเวลาก็หมดสิ้น มีวันใหม่ก็เวลาก็เริ่มใหม่นะครับ ทุกเวลาจะมีค่าเมื่อเราได้ทำสิ่งต่างๆ ตามแผนการที่เราได้วางไว้ และใช้เวลาอย่างคุ้มค่าทุกนาที เพื่อประโยชน์ต่อตนเองและก็สังคมนะครับ
เพลงที่ทรงคุณค่า สาระทางภาษา และภูมิปัญญาไทยที่น่าสนใจ ทั้งหมดนี้คุณรับฟังได้ในรายการมรดกไทย ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
คุณผู้ฟังครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการมรดกไทยแล้วนะครับ ช่วงเวลาของความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ นี่เกือบ สามสิบ นาทีแล้วนะครับที่เราอยู่ด้วยกัน ดังนั้นหากคุณผู้ฟังสนใจรับฟังรายการมรดกไทยนะครับ ก็ติดตามหมุนคลื่นมาได้ที่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต วันนี้ผมอาจารย์สมพงษ์บุญหนุนนะครับ ก็ต้องลาไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ ผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ